สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลา 4 ทุ่ม 50 นาที เรากำลังมารอรถไฟเพื่อที่จะเดินทางไปเวียงจันทน์ประเทศลาวค่ะ เราจองเป็นรถนั่งปรับอากาศชั้น 2 ราคา 547 บาท ตอนนี้เราก็มาถึงที่สถานีหนองคายแล้วนะคะ เราต้องลงตรวจตม.ขาออกก่อนนะคะ ก่อนที่จะขึ้นรถไฟค่ะ หลังจากที่ตรวจตม.ขาออกเรียบร้อยแล้ว เราก็ขึ้นรถไฟไปลงที่เวียงจันทน์นะคะ สถานีคำสวาทค่ะ พอมาถึงนะคะ เราต้องทำการกรอกใบตม.นะคะ เข้าประเทศลาวค่ะ พร้อมกับยื่นพาสปอร์ตให้เจ้าหน้าที่นะคะ และเสียเงินค่าเหยียบแผ่นดิน 20 บาทค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ออกมาแลกเงินนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรทค่าเงินวันที่เราไปนะคะ เราแลกเงินมา 3,000 บาทนะคะ ได้ 2,400,000 กีบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาขึ้นรถบัสค่ะ เพื่อที่จะไปลงที่ตลาดเช้านะคะ ราคารถบัส 20,000 กีบค่ะ และนี่ก็จะเป็นตารางเวลารถที่ไปตลาดเช้านะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดเช้าแล้วนะคะ เรากับเพื่อนนะคะ ก็กำลังจะเดินไปที่พักค่ะ พอมาถึงที่พักแล้วนะคะ เรากับเพื่อนก็เอากระเป๋าไปเก็บนะคะ แล้วก็เช่ามอไซค์จากที่พักนะคะ ราคา 150,000 กีบค่ะ ที่แรกที่เรามาคือวัดศรีสะเกษ เสียค่าเข้าชมคนลาว 5,000 กีบ ส่วนชาวต่างชาติ 30,000 กีบค่ะ วัดศรีสะเกษเดิมเป็นวัดหลวงตั้งอยู่ในเวียงจันทน์ประเทศลาว ติดกับหอคำ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2361 โดยเจ้าอนุวงศ์ ต่อมาเราก็มาเที่ยวที่ประตูไซนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คของเวียงจันทน์ประเทศลาวเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่พระธาตุหลวงเวียงจันทน์นะคะ เสียค่าเข้าชม 30,000 กีบค่ะ